ประวัติการทำงาน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้มาฝึกงานที่หน่วยมาลาเรีย จังหวัดศรีสะเกษ และไปเป็นหัวหน้าหมู่พ่นเคมีตามแนวชายแดน อำเภอกันทรลักษ์ อำเภอขุนหาญ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ และได้บรรจุรับราชการปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่อำเภอขุขันธ์ ในตำแหน่งพนักงานเยี่ยมบ้าน และปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ จ่ายยารักษาโรคมาลาเรียให้กับประชาชนและทหารตำรวจตามแนวชายแดน ที่มาลาเรียคลินิกบ้านนาตราว ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ย้ายมารับราชการที่กลุ่มสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี ทำหน้าที่เฝ้าระวังข่าวเกี่ยวกับโรคและภัยสุขภาพ ทุกช่องทางภายในเครือข่าย เจ็ด จังหวัด ได้แก่ จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดยโสธร จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดนครพนม จังหวัดสกลนคร และให้ประชาสัมพันธ์กับบุคลากร และประชาชนทั่วไป ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆที่ได้รับมอบหมาย ได้แก่สื่อมวลชน หนังสือพิมพ์ สถานีวิทยุแห่งประเทศไทย วิทยุชุมชน สถานีโทรทัศน์ และอื่นๆผลงานที่ประทับใจ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้รับเงินสนับสนุนจากสหประชาชาติ ยู เอ็น โบ สาเหตุที่ได้รับเพราะได้ให้บริการรักษากำลังพลรั้วของชาติอย่างดีเยี่ยม โดยพันเอกสนั่นมะเริงสิทธิ์ แม่ทัพภาคที่สอง กองกำลังสุรนารี เป็นผู้ประสานงานและได้มอบอาคารมาลาเรียคลินิกให้ ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้ ร้อยสามสิบสาม โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นผู้มอบ โดยมีนายแสวงแดงทน หัวหน้าศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงจังหวัดสุรินทร์ พร้อมเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน และประชาชนในหมู่บ้าน ร่วมรับมอบด้วยความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ชีวิตที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษลำบากมากค่ะ โดยเฉพาะถนน ดิฉันเกิดอุบัติเหตุถึงสองครั้ง ครั้งที่สองเกิดอุบัติเหตุเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เกือบเอาชีวิตไม่รอด แขนหักกระดูกสันหลังเคลื่อนค่ะ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ไปรักษาโรคไข้มาลาเรียให้กับเพื่อนบ้านของเราคือกัมพูชา ตอนนั้นได้เกิดสงครามที่ประเทศกัมพูชา ประชากรของกัมพูชาได้มาอาศัยพื้นแผ่นดินไทย เป็นศูนย์อพยพพักพิงชั่วคราว ที่บ้านนาตำบล ตำบลไพพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ